สวัสดีครับวันนี้มาอธิบายการเขียนอักษรตัวใช้นะฮะ ทั้งสองตัวนี้ก็ เป็น อักษรซ้ายขวานะฮะประกอบซ้ายขวาแล้วก็ มีระนาบ ในแนวเดียวกันนะฮะแต่ว่าก็ ในฝั่ง ขวาเนี่ยจะต่ำกว่าเล็กน้อยนะฮะ ก็เล็กน้อยบางทีก็ดูไม่ออกนะฮะก็ให้ว่าเขาอยู่ในระนาบเดียวกันก็ได้นะฮะจริงๆแล้ว ถัดมาเรามาดู ส่วน ในส่วนที่เป็นฝานฝานถี่ก่อนนะฮะ เราก็ดูลำดับขีดไปเรื่อยๆนะฮะฝั่งฝั่งนี้เนี่ยเขา จะ เส้นสู้ที่ลงมาเนี่ยจะต่ำกว่าฝั่งนี้นะฮะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ เหิงสองอัน เส้นเจอเพียครับ แล้วก็เตียนฮะเป็นฉางเตียน ถัดมาเราจะใส่เนี่ยนะ ตรงกับขีดที่สองนะ ฝั่งฝั่งขวาแล้วนะฮะ เมื่อเลยจากปลายของฉางเตียนแล้วเราก็โกเลยฮะ ตัวใช้ ตัวใช้ ถัดมา ฝั่งนี้นะครับ ตัวอักษร เป้ยเนี่ยเขา ก็เป็นตัว ร่วมสมัยนะฮะ โบราณร่วมสมัยก็ ก็นำขีดที่น้อยกว่ามาใช้นะฮะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะตรงนี้เขาก็เริ่มราวๆตรงหัวของ เส้น สู้เกียร์นะฮะ ตรงนี้ แล้วก็หลักการเดิมก็เลยลงมาแล้วก็โกนะฮะ โดยหลักๆก็ ไม่ไม่ได้เป็นอักษรที่ ยากอะไรนะฮะเราอาจจะ กำหนดมันไว้นิดหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บ โอเคครับ สวัสดีครับ